MQDC Present bondbond Music Mania Festival ใหม่แกะกล่องจากบอนบอนแหล่งรวมความบันเทิงของคนรุ่นใหม่ ที่จะเชื่อมโยงระหว่างศิลปิน ครีเอเตอร์และแฟนคลับให้ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น MQDC Present bondbond Music Mania Festival ใหม่แกะกล่องจากบอนบอนแหล่งรวมความบันเทิงของคนรุ่นใหม่ ที่จะเชื่อมโยงระหว่างศิลปิน ครีเอเตอร์และแฟนคลับให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น จัดโดยบริษัท Tree Root Entertainment Group จำกัด ในเครือของบริษัท T&B Media Global ประเทศไทย จัดงานเทศกาลดนตรีสุดพิเศษที่จะทำให้ทุกคนเสมือนหลุดเข้าไปในดินแดนของเหล่าแฟนดอม เปิดงานแถลงข่าวสุดอบอุ่น พาตัวแทนศิลปินและแฟนคลับมาพบกันก่อนวันโชว์จริง ณ พารากอนซีนีเพล็กซ์ 14 สยามพารากอน ดำเนินรายการโดยดีเจนุ้ยธนวัฒน์ค่ะ งานนี้ศิลปินที่เป็นตัวแทนในงานได้มามอบรอยยิ้มหวานๆพร้อมส่งคำชวนอ้อนๆ แก่เหล่าแฟนคลับและสื่อมวลชน ให้ได้ไปติดตามความสนุกที่จะเกิดขึ้น นำโดยออสการ์หวังศิลปินจีนมากความสามารถผู้โด่งดังจากรายการช่วง 2021 ดารุณี เหล่าไอดอลนางฟ้าสุดแกร่ง ที่พร้อมโชว์ทักษะที่สั่งสมจากประสบการณ์จริง และโซล่าบอยกรุ๊ปที่มีสมาชิกเยอะที่สุดในประเทศไทยถึง 13 คน ซึ่งในงานนี้เหล่าศิลปินก็ได้แอบมีสปอยการแสดงในงานให้ทุกคนได้ฟังกัน เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้ากันในแต่ละวงเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์เพลงใหม่ของออสการ์หวังที่เพิ่งจะปล่อยเพลงคิวปิดเมื่อไม่นานมานี้ นับเป็นการโชว์บนเวที MQDC Present bondbond Music Mania จะเป็นการโชว์เพลงใหม่เป็นครั้งแรกในโลกเลยทีเดียว อีกทั้งฝั่งดารุณีและโซล่าก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เพราะถือว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้แสดงบนเวทีใหญ่ที่แสงสีจัดเต็มแบบ full scale ด้วยค่ะ รอชมความสนุกแบบเต็มๆพร้อมกับรอเจอศิลปินอีกมากมาย ในวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ณ ยูเนียนฮอลล์ 2 ยูเนียนมอลล์ค่ะ
这一次今天来参加他们的活动有什么样的感觉？
感觉挺开心的。然后我这很久没见到我的粉丝了，然后希望到时候表演的时候能
看
，OK，希望到时候表演的时候可以跟他们再一次的互动。
镜头。วันนี้รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานวันนี้ค่ะแล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่ไม่ได้เจอมานานแล้วก็หวังว่าวันงานจะได้เจอแฟนคลับแล้วก็สนุกสนานกับงานคอนเสิร์ตไปด้วยกันค่ะ
เออการได้มาทำงานที่ไทยแบบเป็นยังไงบ้างกับครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
这次来泰国工作是什么样的感觉？
因为前几次都是 like interviews and stuff，但是这次是真正的上舞台，是我的专业上的一些东西，所以我希望把我的音乐好好传递出去，让大家更多的去听我的音乐。
ที่ผ่านมาเป็นการเดินทางมา interview มาทำงานแต่ไม่ได้มาเป็นการขึ้นคอนเสิร์ต ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้มาทำงาน แล้วก็ได้มาเอาผลงานเพลงมาโชว์ให้กับแฟนคลับได้ดูจริงๆ ก็รู้สึกว่าหวังว่าทุกคนจะรู้สึก enjoy แล้วก็สนุกสนานไปกับเพลงของออสการ์
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วสำหรับคอนเสิร์ตของตัวเอง
30号的表演有做什么样的特别的准备吗？
ครั้ง นี้นะ
因为我是唯一一个带乐队的，所以我跟乐队一直都有排练练习，在国内，在中国的时候。
เพราะว่าพี่ออสการ์เป็นศิลปินคนเดียวที่มีวงดนตรีมี music band มาด้วย
อืม
อ่า
เขาก็เลยซ้อมกันอย่างหนักมากๆตั้งแต่ที่อยู่ที่จีน
มันจะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมให้แฟนๆแน่นอนสำหรับที่รอคอย
เออมันจะมี
是不是有什么惊喜给粉丝准备的？
是有有有，在最后一首歌的时候有一个小惊喜，
อ๋อมีแน่นอนค่ะ อยู่หลังๆค่ะ อยู่ท้ายๆ
อ่า
อย่าง line up เพลงนี้เตรียมมากี่เพลงอะ
30号的表演大概准备了多少歌？
八
几首歌？
八到九首，
8ถึง10
อืม
就
8ถึง10เพลง
十那18 10首他说的，
อ๋อ
然后因为还有一些跟泰国艺人合作，所以大家可以期待一下。
แล้วก็มีโชว์ที่ร่วมกับศิลปินไทยด้วย อยากให้ทุกคนตั้งตารอคอยค่ะ
อืม
มาเมืองไทยแล้วได้ไปสัมผัสอะไรบ้างได้ไป
ได้ทำอะไรบ้างไหมอะ
เออมา
กิน
เออ
เมืองไทย
ไปเที่ยวไปยังไงบ้างสำหรับ
这一次来泰国有去哪里旅游吗？或者是去吃什么好吃的东西？
การมาครั้งนี้
我一下飞机就去工作了。
อ๋อไม่ได้ไปเลยค่ะ
<laughs>
เพราะว่าหลังจากลงเครื่องก็ไปทำงานเลยค่ะ
มี plan อยากไปทำอะไร
มี plan
เออมี plan อยากทำอะไรบ้าง
บ้างที่นี่
有没有什么计划要去做？接下来几天？
哦，我这次会待到7号，然后我很想去那个 temple 去，
อ๋อ
对，
是哪一个庙呢？
但我不太清楚，那个有人会带我去。
อ๋อโอเคก็คือครั้งนี้พี่ออสการ์จะอยู่ไทยจนถึงวันที่7กรกฎาคมเพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาแล้วก็จะมีทีมพาไปไหว้พระเพราะว่าเขาอยากไปวัด
เออ
อ่า
เออบ้านเราขึ้นชื่อเรื่องอาหารเออมาบ้านเราอยากกินอะไรมายัง
อ่าอยากแบบชอบอาหารไทยแบบอยากลองมา
因为泰国
เออ
กินอะไรบ้างไหม
菜是非常有名的，想知道你是喜欢什么泰国菜？
Yeah, yeah, yeah. กะเพรา
ผัดกะเพรา
เอาผัดกะเพราเออ
啊，beef กะเพรา
เอากะเพราเนื้อกะเพราเนื้อกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อวัว กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อ
啊
กะเพราเนื้อ
这个还有别的吗？
啊啊啊！太多了，我都很喜欢冬阴功，and then
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
sticky rice,
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียว
and then fried chicken,
ข้าวเหนียว
ไก่ทอดเขาบอกว่ามันเยอะมากเลยก็นึกไม่ออก
เอ
pad
อ
ผัดไท
thai,
ผัด
ย
I just
ไทย
太多了。
แสดงว่ารู้เรื่องเมืองไทยดีรู้เยอะ
รู้เยอะ
你好像知道很多，很了解
มาก
对，因为我很喜欢很喜欢泰国饮食。
泰国。เพราะว่าฉันชอบมากๆจริงๆชอบประเทศไทยมากๆจริงๆ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมาเมืองไทยบ่อย
ไทยแลนด์เออ
ใช่因为你不止第一次来泰国是吧？来过很多次，
ไปไหนมาบ้าง
是的，
所以比较了解泰国。
是的。
มาหลายครั้งแล้วก็เลยรู้จักประเทศไทย
เออเป็นไงบ้างกับการมาแต่ละครั้งสำหรับการมาเมืองไทยความรู้สึก
就想知道
ยังตื่นเต้นไหม
每次你已经不止一次来过泰国了，那你每次过来都是一样的感觉吗？什么样的心情？
每次其实不一样，因为我当然在很久之前我都是旅游，但是我没想到我有一天在这儿会有我喜欢的人，喜欢我的人，然后我为他们表演，我是没有想到过的。对，
ก็คือทุกครั้งที่มาก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็โดยเฉพาะการมาครั้งนี้ที่เขามีแฟนคลับเขาไม่คิดว่าจะมีคนชอบเขาเยอะขนาดนี้อยู่ที่นี่ วันนี้ที่กลับมาก็เลยรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มาตื่นเต้นมากๆ
แล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสเจอแฟนคลับตัวจริงด้วย
今天也见到了一部分粉丝来为你尖叫的。
对。
ใช่ค่ะ
อยากมีอะไรอยากพูดถึงแฟนคลับไหมครับ
有没有什么想要跟他们说的话？
嗯，就真的很感谢他们的支持，如果不是他们，我也不会站在舞台上面。不是他们的喜欢，我也没有办法去过来，去跟他们去交流音乐。
รู้สึกขอบคุณแฟนคลับมากๆ ถ้าไม่ใช่เพราะแฟนคลับ การสนับสนุนจากแฟนคลับ เขาก็คงไม่มีโอกาสในวันนี้ที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ค่ะ
Thank you guys.
Thank you.
ขอบคุณครับงั้นให้ฝากคอนเสิร์ตนี้อีกที
ให้ฝากให้ฝากอีกรอบนึงย้ำอีกทีนึงนะ
跟大家强调一下，马上要开始表演的那个30号的演唱会，可以跟大家说。多多来
Please come to bondbond Music Mania. Thank you guys.
我希望你再次强调说，日子、时间几号几月。
2 days later, June 30th, at the Union Hall Mall, right? Two, yeah. And then like I just released my new song. It's called Cupid. Please go check it out on Spotify, whatever. Like, please, thank you guys.
ค่ะวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะที่ Union Mall แล้วก็พี่ออสการ์เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลใหม่ชื่อว่า Cupid หวังว่าทุกคนจะไปดูได้ทุกช่องทางนะคะ Spotify แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะฝากด้วยนะคะ
谢谢，谢谢你们，谢谢你们。
Speak Thai speak Thai.
What?
Speak Thai speak Thai.
Oh,
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Yeah. สวัสดีครับผมชื่อออสการ์โนมิครับผมครับ Thank you guys.
Light it up.
สวัสดีครับ
We are
Solar.
อ่ะโซล่าเป็นไงบ้างกับการมาร่วมงานคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับผม เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยครับผมที่ได้มาขึ้นงานของbondbond Music Mania ครับผมแล้วก็เราก็เตรียมโชว์มาอย่างเยอะมากๆครับผมแล้วก็ซ้อมกันมาอย่างดีเลย เพื่อที่จะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูครับผมว่ามันตื่นเต้นและสนุกมากแค่ไหนครับ
อีก2 วันแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะความตื่นเต้น
ใช่
รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเราทำโชว์มาใหม่ ๆ เยอะมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาดูโชว์ของเราว่าโชว์ของเราเนี่ยแบบเจ๋งแค่ไหนครับ
ที่สำคัญก็คือพวกเราก็มีโชว์ใหม่ด้วย
ใช่
ต้องรอดู
ตัวมันเข้มข้นขนาดไหนสำหรับเราเพราะว่ามันต้องแบบเรียกว่าเซอร์ไพรส์
โอ้เรียกได้
แน่ๆเลย
เรียกว่าชีวิตของเราตอนนี้น่าจะอยู่ที่ห้องซ้อมหลายชั่วโมง
ใช่ครับ ก็คือเมื่อวานจนถึงสัมภาษณ์นี้ก็อยู่ห้องซ้อมเพิ่งออกมา
แทบจะสะกดคำว่า
เลยเดี๋ยวพอเสร็จนี่ไปห้อง
ซ้อมเสร็จปุ๊บไปต่อออกมาเลยครับ
แต่งตัวมาแล้วก็
แต่งตัวมาแล้วก็ไปซ้อมต่อ
ใช่ครับ
ครั้งนี้เราเตรียมมากี่เพลงทั้งหมด
อันนี้ spoil ได้หรือเปล่า
spoil ได้ที่หลาย
spoil ได้ใช่ไหม
ให้แค่จำนวนเพลงพอ
เออ โอ้
เออมากกว่า
มากกว่า
ตอนนี้มัน100%หรือยังคะโชว์ของเรา
เหลือแค่แสดงบนเวทีแค่นั้นแหละครับ 1%คือเวทีเลยครับ
เหลือแค่เสียง
แฟนๆคาดหวังแล้วนะพอพูดขนาดนี้แล้ว
เอ้ย ต้องงั้นอยู่แล้วครับ
จะมีไป collab กับวงอื่นที่ร่วมเวทีครั้งนี้ด้วยไหม
โอ้อันนี้ต้องในอนาคต
ต้อง coming soon ครับผม
เอามาโชว์มาถึงโชว์อ่ะจะมีโชว์ร่วมกันบ้างไหม
ไปจอยกับ
ไปจอยกับวงอื่นบ้างไหม
อันนี้ยัง
จะมี
ยังนะครับอาจจะมีก็ได้
อาจจะมีก็ได้
อันนี้เราดูไปก่อน
อ๋อยัง
แต่
เห็นบอกว่าเต้นกันไม่พักเลยหายใจทางผิวหนังด้วย
ใช่
ครับผม
มันขนาดไหนมันยังไง
เริ่มมีเหงือกกันแล้วตอน
เริ่มขึ้นแล้วไม่ก็คือวงเราเนี่ยเน้น performance เป็นหลักครับผมก็คือ พวกเราก็จะเป็นเน้นเต้นไปหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพวกเราก็มีร้องเหมือนกัน พวกเราก็เลย พูดว่า
ฝึกซ้อมตลอดเลย
หายใจทางผิวหนังครับผม
เพราะว่าเต้นกันแบบว่าไม่ได้หายใจแล้ว
เต้นหนักเราก็ต้องร้อง
ปกติจะมี ปกติจะเป็นเพลงเต้นแล้วก็ performance แล้วก็เป็นเพลงพักใช่ไหมครับเป็นเพลงร้องอะไรเงี้ยครับแต่พวกเราก็ performance ฟูม
เต้นเต้นอย่างเต้นเต้นเต้นตลอด
ก็เลยต้องหายใจทางผิวหนังกันเลย
ใช่แล้วเรียบร้อย
อ่ะ อันนั้นให้ฝากเนาะ
ไม่อย่างผลงานของเราที่
เออผลงานเรา มันจะมีอะไรไปเปิดตัว
เปิดบนเวทีบ้างไหม ผลงานของพวกเราผลงานเพลงใหม่จะมีบ้างไหมสำหรับ ต่อจากนี้
ผลงานเพลงใหม่ก็ต้อง รอติดตามเร็วๆนี้ครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเป็นโชว์ที่เราซุ่มซ้อมกันไว้อยู่เหมือนกันก็มีโชว์ใหม่ๆเข้ามาด้วย ก็ผลงานที่อาจจะมีก็ต้องเป็นผลงานที่ผ่านมาด้วยครับผมเป็น ซิงเกิลเดบิวต์ของเรา แล้วก็มีเพลง 2 อาจจะมีพวกนั้นมาด้วยใช่ครับ
แต่ซิงเกิลต่อไปมี plan ที่จะทำไปถึงไหนอะไรยังไง
ไม่ใช่ plan ครับอาจจะทำไปแล้วก็ได้
หรือว่า
ต้องเรียกว่า
หรือว่าซิงเกิลใหม่จะมาโปรมาโชว์บนเวทีคอนเสิร์ตนี้เลยหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอดูครับผมว่ามีหรือเปล่าอาจจะมาเซอร์ไพรส์ก็ได้
มีคนเลิ่กลั่กแล้วว่าทำไง
อย่าเลิ่กลั่กอย่าเลิ่กลั่กอย่าเลิ่กลั่ก
อย่าเลิ่กลั่กอย่าเลิ่กลั่ก
พูดเยอะเดี๋ยวโดนข้างหลังด้วย ครับผม
ฝาก
อ่ะฝากหน่อยค่ะคลิปนี้
ก็ขอฝากติดตามพวกเรานะครับวงโซล่านะครับตารางงานต่างๆนะครับได้ที่โซล่า Official นะครับได้ทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเลยนะครับแล้วก็สามารถไปเจอพวกเรานะครับได้ที่งาน bondbond Music Mania นะครับในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับไปให้กำลังใจพวกเราเยอะๆแล้วก็ติดตามพวกเราแล้วก็ไปให้กำลังใจทุกวงนะครับแบบใช่ศิลปินอื่นด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เราเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราดารุณี
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก เพราะว่าเราจะได้แบบร่วมครั้งนี้ด้วย
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่พวกเราได้เดบิวต์มาเนี่ยค่ะ ก็เป็นงานแรกของพวกเราเลยค่ะ ที่ได้ขึ้น festival ค่ะ ซึ่งงานแรกของพวกเราก็คือ bondbond Music Mania นั่นเองค่ะ
ซ้อมไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
โห
เราซ้อมกันหนักหน่วงมากค่ะ แบบอยากจะทำโชว์นี้ให้ดีมากที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้แบบหูพอดูแล้วมีแบบจิตวิญญาณแล้วแบบไฟในหัวใจเลยค่ะใช่
ก็บอกได้เลยว่าคือพร้อมโชว์ให้ทุกคนได้เห็นแล้ว แต่ว่าความพร้อมอ่ะมันก็ยังเหมือนแบบว่าเราก็ยังรู้สึกว่ามันต้องเป๊ะได้มากกว่านี้อีกจนกว่าจะถึงวันที่ 30 ที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็เย็นนี้เราก็จะไปซ้อมกันต่อเพื่อให้วันที่ 30 ออกมาเป๊ะและสมบูรณ์ที่สุดค่ะ
อย่างครั้งแรกของเรามันต้องมีความพิเศษยังไงบ้าง
บอกเลยว่าดนตรีนี่เป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนอาจจะไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า หรือว่า
มีโซโล่เต้นแต่ละคนด้วยหรือเปล่าไม่รู้ต้องมาดูกันนะคะ ที่งาน bonbon Music Mania ค่ะ
ใช่ค่ะ
กดดันไหมลูกแบบว่าก็เวทีใหญ่เลย
โอ้ยเรียกว่าตื่นเต้นมากเลยว่ะค่ะ เพราะว่าเหมือนหนูเคยไปอ่านมา เขาบอกว่างานที่ใช่ใจต้องสั่น คือตอนนี้ใจหนูสั่นมากแล้ว แสดงว่าหนูแบบอยากขึ้นเวทีนี้แบบอยากโชว์ให้ทุกคนดู อยากแบบดู our best for the show มากๆเลยค่ะ
ยิ่งใกล้มันจะยิ่งสั่นกว่านี้อีกไหมคะ
ใช่ค่ะ
มือเริ่มสั่นตาม
ได้เขาเรียกว่าได้ทำงานร่วมกับหลาย ๆ วงด้วย แล้วก็แบบคนดังอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างความรู้สึกเราได้ขึ้นไป
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบว่าเคยร่วมงานกับพี่ออสการ์หวังมาแล้วว่าถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันแล้วแบบว่าพี่เขาก็คือเก่งมากเลยรอบด้านทั้งเรื่องการแรปแล้วก็ visual เขาก็คือแบบขออนุญาตนะคะทุกคนเขาหล่อมากคือไม่แปลกใจเลยที่แบบว่าโอ้โหแฟนคลับเขาแบบเยอะขนาดนี้ใช่เพราะว่าเราแบบไปเล่นเกมกับเขาเรายังโดนเขาตกเลยค่ะ
ใช่
ใช่แล้วก็ได้ครั้งนี้ก็ได้ร่วมงานกับวง T-Pop วงอื่นๆ มากมายเลยค่ะ แล้วแบบมันเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้เจอพี่ๆ T-Pop ทุกๆคนค่ะ ก็พวกเราจะทำให้เต็มที่มากที่สุดค่ะ
ใช่
ร่างกายพร้อมขนาดไหนตอนนี้เพราะว่ามันต้องแบบออกสเต็ปกันด้วยอะไรด้วย
ค่ะ ก็ร่างกายเสียงใช่ไหมคะ ก็ร่างกายกับเสียงตอนนี้พร้อมเต็ม100%ค่ะ พวกเราก็เรียกว่าดูแลร่างกายให้เต็มที่เพื่อที่วันอาทิตย์จะได้เต็มที่ให้มากที่สุดค่ะ
เชียร์พวกเราเลยค่ะ
ค่ะ
ฝากผลงานฝากอะไรเชียร์ด้วย
ค่ะ ทุกคนก็พวกเรานะคะดารุณีนะคะเพิ่งออกซิงเกิลแรกซิงเกิลล่าสุดนะคะ ชื่อว่าเพลงหนูพูดได้ไหมความลับนางฟ้า Secret Angel นะคะ ก็ทุกคนสามารถเข้าไปชมได้นะคะ ที่ YouTube Rabbit Moon Corp นะคะ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราดารุณีได้ทุกช่องทางโซเชียลแพลตฟอร์มเลยนะคะ เพียงแค่พิมพ์ไปว่า daruni_official ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพลงต่อไปจะมีหรือยังซิงเกิล
โอ้บอกว่า
คือเชื่อว่ามีซิงเกิลแรกแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องซิงเกิล2ตามมาแน่นอนแต่ว่าไม่ช้าก็เร็วนะคะ พวกเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะไม่นานเกินที่ทุกคนจะรอแน่นอนค่ะ
จริงๆวันที่ 30 ที่ทันไหมซิงเกิลที่2
ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ
ของดีต้องขออุบไว้ก่อน
ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ สามารถเข้าไปกดบัตรที่ Ticket Melon ได้นะคะ เพื่อมางาน bonbon Music Mania วันที่ 30 มิถุนายนนี้ค่ะ
แล้ววันที่ 30 นี้เราจะโชว์เพลงอะไรบ้างนอกจากเพลงสิ่งเพลงที่เราเพลง
ชอบพี่มากหนูชอบพี่มาก
อยากดูก็ต้องไปดูค่ะ
เพราะว่าเซอร์ไพรส์ถ้าเราบอกมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์
ใช่
แล้วความพิเศษอะไรเตรียมความพิเศษอะไรมาบ้างนะ
ความพิเศษนะคะก็อย่างที่จีซี่เนี่ยได้ spoil ไปว่าเอ้ยจะมีไหมนะโซโล่เดียวอะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็พิเศษมากกว่าที่ที่เคยไป
เรียกได้ว่าไม่บอกว่าพิเศษยังไง แต่ว่าไม่เหมือนกับทุกโชว์ที่ทุกคนเคยเห็นแน่นอนค่ะ
ค่ะ